พี่มีคนขอมาใส่แหวนลูกสูบยังไงอะ
มาดิเดี๋ยวทำให้ดู
ไหน
นี่นะ อันนี้ แหวนกำลังอัดตัวที่หนึ่งนะ แล้วก็แหวนกำลังอัดตัวที่สองอันนี้แหวนกวาดน้ำมันนะ
อ๋อ
อย่างแรกเลยแล้วก็ เราก็ต้องใส่ตัว แหวนกวาดน้ำมันเข้าไปก่อนแล้วก็
อ่า
กำลังอัดตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองกับที่หนึ่ง มันจะไม่เท่ากันนะสำหรับ d-max
อ๋อ
เราต้องดู
แล้วดูไงอะพี่
มันจะมีร่องเล็กกับร่องใหญ่
อ๋อ
ถ้า กำลังอัดตัวที่หนึ่งแหวนกำลังกำลังอัดตัวที่หนึ่งมันจะใหญ่ นี่คือจะคือเป็นแหวนใหญ่แล้วก็
อื ม
กำลังอัดตัวที่สองเป็นแหวนเล็กจะบางกว่า
จะบางกว่าเหรอ อ๋อ
เวลาเราใส่แล้วก็ เอาด้านที่มีตัวเลขขึ้นข้างบน
ตัวหนังสือเหรอ
นี่นะตัวหนังสือเนี่ย
อ๋อหันขึ้นใช่ไหม
ให้หันขึ้นอยู่ข้างบนอย่างนี้
อ๋อ
อย่างแรกอย่างแรกเลยเราก็ใส่แหวน กวาดน้ำมันก่อน
อ๋อ ไหน
วิธีใส่เราก็แยกสปริงออกมาก่อน แล้วก็ นี่นะ มันจะ
แยกออกงี้ไหมพี่
แยกออกได้อย่างนี้แล้วก็มาใส่ก่อน
อ่า
อืม ใส่เข้าไป แล้วทีนี้รอยต่ออยู่นี้ใช่ไหม
อ่า
รอยต่ออยู่นี้ เราก็ต้อง เอารอยต่อให้มาอยู่
ให้มันตรงข้ามกันเหรอ
ตรงข้ามกับปากแหวน
อ๋อ
เราก็ไล่ใส่เข้าไป เรียบร้อย
อืม
ส่วน แหวนกำลังอัดตัวที่สอง ก็คือตัวนี้นะตัวบาง
อ๋อ
เราก็ต้องเอา ตัว
หนังสือขึ้น
หนังสือขึ้นข้างบนนะ เราต้องมี ครีมทางแหวน
ถ้าไม่มีอะพี่เราจะใส่ยังไงอะ
ถ้าไม่มีเราก็ใช้มือก็ได้ แต่
อ๋อ
วันนี้จะใช้เป็นครีมทางแหวนทำให้ดูแล้วกัน นี่นะ ตัวอังกฤษเอ้ยตัว
หนังสือขึ้น
ที่มีตัวหนังสือขึ้น จะขึ้นอยู่บน
ได้
แล้วเราก็ถ่างเข้าไปเลย ปรับ อืม เนี่ยดูเห็นไหมนี่นี่ดู ตัวที่มีหนังสือขึ้นนะ
อืม
แล้วก็ แหวนกำลังอัดตัวที่หนึ่ง เหมือนเดิมเอาตัวหนังสือขึ้นเหมือนเดิม ตัวนี้จะใหญ่กว่านะร่อง
อ๋อ
แหวนตัวหนึ่งกับตัวสอง มันจะบางกับหนานะต้องดูดีๆ อืม เรียบร้อย วิธีใส่แหวนก็มีเท่านี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าอยากรู้วิธีเลี้ยง เลี้ยงแหวนลูกสูบก็เคยลงไปให้แล้วก็ไปย้อนดูนะครับ